เขามีเลือกชุดนะ เป็นชุดแบบสไตล์จินนี่ ชุดสไตล์สาลีนะอันนี้เราเลือกเป็นสไตล์สาลีมานะคะ ทำเป็นแบบแม่หมอ แต่ที่นี่เขาก็มีรับดูดวงจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเมเปิ้ลจากช่อง Maple Story นะคะ ตอนนี้เมเปิ้ลค่ะก็พาทุกคนมาที่โอมคาเฟ่ คือเห็นจากข้างนอกก็เห็นเลยนะคะ ว่าแบบเออถ้ามองผ่านๆเนี่ยจะดูเหมือนเอ๊ะเป็นคลินิกแบบความงามหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคาเฟ่สายมูนะคะ ทุกคนจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือเราสามารถที่จะมานั่งคาเฟ่นะคะทานขนมเครื่องดื่มได้แบบชิลๆถ่ายรูปสวยๆแล้วมีให้เราเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวด้วยนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแนวแบบอินเดียนะคะ เป็นสาวอินเดียเป็นหนุ่มอินเดียได้เลย ก็คือแบบว่าแปลงโฉมให้เราแล้วก็ถ่ายรูปแบบในแนวตรีแบบอินเดียอินเดียได้แบบสวยงามอะทุกคน เนี่ยดูจากข้างนอกเห็นไหมพ็อปเพิบเขาโคมไฟพรมทุกอย่างคือแบบอลังการแบบไม่ต้องบินไปไหนเลยอะเหมือนเราแบบถ้าเราถ่ายรูปที่นี่นะ เหมือนเราได้บินไปอินเดียเลยอะทุกคนนะคะ ได้บรรยากาศแบบว่า อินเดียแบบสวยๆพาราตะพาราตะ อ่ะไปดูข้างในดีกว่าค่ะ อันนี้เวลาเปิดปิดของที่ร้านนะคะเก้าโมงถึงประมาณทุ่มครึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถโทรจองโต๊ะได้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาในคาเฟ่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเลือกซุ้มกัน คือเมเปิลจองโต๊ะไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกซุ้มกัน ตั้งใจว่าจะเลือกซุ้มโน้นเนาะ เพราะถ้าเกิดฝั่งนี้ถ่ายรูปไปมันจะยังเห็นถนนเนี่ย แต่จริงๆก็ชอบสีแดงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเมเปิลจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวออกมาดูอีกหนึ่งลุคละกันว่าแบบสาวหมวยอย่างเราๆอยากจะเป็นสาวอินเดียเออจะเข้ากันหรือเปล่านะคะ ไปก่อนนะ ตอนนี้เมเปิลก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเลือกเครื่องประดับมาด้วย สวยไหมคะ เป็นสาวสไตล์แบบอินเดียเขามีให้เลือกชุดนะ เป็นชุดแบบสไตล์จินนี่ ชุดสไตล์สาลีนะอันนี้เราเลือกเป็นสไตล์สาลีมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูซุ้มกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะพาไปดูห้องแต่งตัวกันนะคะ คือบรรยากาศเนี่ยก็จะมีหลายซุ้มให้เลือกนั่ง ตามมาค่ะ รูปรูประยักษ์จะออกมาไหมอ๋อไม่ใช่ อันนั้นตะเกียง อันนี้ก็แบบว่าเป็น prop ถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนของเราที่บ้านเลยอ่ะ ที่เคยไปซื้อที่ดูไบ แต่ของเขาจะจิ๋วกว่า อันนี้น้องเปิดไม่ได้ น่ารัก มุมนี้ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ ก็สามารถมาไหว้องค์พระพิฆเนศได้ จริงๆที่นี่เขาก็จะมีให้แบบว่ารับดูดวงด้วยนะคะ ทุกคนก็แต่ว่าช่วงโควิดเนาะเขาก็จะเหมือนแบบสามารถดูได้นัดได้ตามออนไลน์นะคะ แม่หมอก็จะเข้าแบบไม่ได้เข้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสอบถามทางเพจได้นะคะ ซุ้มต่อไปก็จะเป็นโทนสีแดงๆเหมือนซุ้มเมื่อสักครู่นี้นะ อาจจะแบบพอบเพิบอาจจะต่างกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือเราถอดตรงตุ้งติ้งที่หัวออกนะคะ เพราะว่าไม่ได้แสกกลาง อันนี้เป็นน้องสไตลิสต์นะคะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอะไรคะ
ติ๊กค่ะ
น้องติ๊กนะคะ น้องติ๊กเป็นสไตลิสต์ประจำที่โอมคาเฟ่นะคะทุกคน นี่น้องเขาช่วยแต่งตัวเราด้วย ชุดมีชุดสไตล์ไหนบ้างคะ
มีชุดส่าหรีก็คือที่พี่เขาใส่นะคะ จะเป็นสองชิ้น
ค่ะ อือหือ
แล้วก็จะมีเป็นชุดจินนี่สาวน้อยในตะเกียงแก้วเป็น เสื้อกับกางเกงแล้วก็จะมีผ้าให้นะคะ
จินนี่จ้ะจินนี่จ้ะ
แล้วก็ใช่แล้วก็จะมีเป็นเดรสค่ะ
ค่ะ
เดรสสั้นเดรสยาวของทางร้าน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ค่าใช้จ่ายก็คือสามร้อยบาททุกชุดเลย
ใช่สามร้อยบาทรวมเครื่องประดับสามารถใส่ได้สองชั่วโมงค่ะ
ต่อ อืม ต่อคนต่อหัวนะคะ ทุกคนก็คนละสามร้อยบาท
ใช่ต่อคนต่อ
ต่อคนต่อชุด และอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับ ลูกค้าเลือกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สามารถเลือกได้เลย match เองได้เลยว่าจะเอาสีเดียวกับชุดหรือว่าสีตัดกับชุดค่ะ ทางเราก็จะช่วยเลือกให้
อุ้ยสวยมากอ่ะ คือแบบเนี่ย อันนี้กำไรมาเป็นแบบเป็นเซตเลยนะคะ อันนี้เป็นชุดผู้ชาย
ก็จะเป็นประมาณ ใช่แล้วก็จะมีหลากสีด้วย สีต่างๆก็จะมีเหมือนกัน
อารมณ์แบบท่านชีคเลยเนาะ
ใช่อารมณ์ประมาณนั้น
เออนี่ ผู้ชายก็มีพอเป็นอะไรคะ เป็นหมวก
เป็นหมวกค่ะ
นี่นี่นี่หมวกผู้ชาย สวยมาก มุมนี้ก็จะเป็นมุมคล้ายๆทัชมาฮาลนะคะ ก็จะเป็นแบบมุมให้ถ่ายรูป อันนี้ซุ้มที่สามนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบส้มๆทองๆค่ะเพื่อนๆ แต่ซุ้มนี้จะมีรู้สึกว่ามีความกว้างกว่าซุ้มแรกๆนะ ทำเป็นแบบแม่หมอซื้อ แต่ที่นี่เขาก็มีรับดูดวงจริงๆนะคะ แต่วันนี้แม่หมอไม่ได้เข้าทุกคนก็เป็นดูออนไลน์นะคะ ใครอยากนัดก็ลองสอบถามได้ เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูแนะนำของโอมคาเฟ่กันว่าที่นี่เป็นคาเฟ่มีอะไรบ้างนะคะ ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเลยเนาะ มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ตัวนี้จะมีเป็น signature ของร้านนะคะ ตัวนี้เป็นเซตน้ำชาค่ะ
อืม
ของว่างจะมีเอแคร์แซนด์วิชแฮมชีสแล้วก็ผลไม้ห้าอย่างนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีชาร้อน
signature เป็นชาเลือกรสชาติได้ไหมคะ
เลือกได้ค่ะ มีสี่กลิ่นให้เลือก
อ๋อ อืม อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราได้สั่งเมนู signature เข้าไปนะ จะมีอยู่ในนี้ อันนี้เป็นเซตนะคะ ถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปแบบแนวแบบสายที่ชอบมาคาเฟ่เนี่ย คือถ้าเกิดว่าสั่งเป็นเซตอะถ่ายรูปมาจะสวยมาก เซตเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
สามร้อยห้าสิบเก้า บาท อันนี้เมเปิลเลือกเป็นรสชาติของ Earl Grey Tea นะคะทุกคน จะมีสี่รสชาติสี่กลิ่นอันเนี้ย เราก็เลือกเป็น Earl Grey อันนี้ก็เป็นเมนู Earl Grey Tea ที่เราสั่งมานะคะ ทุกคนเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสั่งอาหาร อันนี้ไม่รวมค่าชุดนะ ถ้าเกิดว่าสั่งอาหารเครื่องดื่มครบ สามร้อย บาทนะคะ ใบเสร็จเนี่ยเราสามารถถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปแชร์ใน เข้าไปโพสต์ในเพจได้เพื่อที่จะรับการดูดวงฟรีจากแม่หมอ ถ้าเกิดว่าถึงคิวเราแล้วแม่หมอก็จะโทรมาหาเราเองนะคะ อันนี้ดูดวงได้สามคำถามด้วยแหละ เก็บไว้ได้ อืม หอมชื่นใจ ตอนนี้เซตของเราก็มาครบแล้วนะคะ มีเครื่องดื่มแล้วก็อันนี้ถาดบนจะเป็นเอแคร์ตรงกลางจะเป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็ข้างล่างสุดจะเป็นผลไม้ เอาจริงๆเซตนี้ก็คือคุ้มเหมือนกันนะคะ จริงๆ ถ้ามาสองคนสามคนเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยแหละ เออ มีของหวาน มีแบบ มีแซนด์วิช มีผลไม้ให้ครบเลย น่าทานมาก อาหารก็จะเป็นแบบพวกเฟรนช์ฟรายอะไรแบบเนี้ย เป็นเหมือนแบบ ไม่เชิงว่าอาหารจานหลักจริงจังอะทุกคน คือคาเฟ่เนี้ยเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปสไตล์แบบอินเดียนะคะ แบบเหมือนเป็นคาเฟ่สายมูเนาะ ก็ได้มาไหว้พระพิฆเนศด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเขามีแนวเป็นของตัวเองเลยแหละ ก็คือเป็นแนวแบบอินเดียอินเดีย แล้วก็มีความสนุกสนาน คือใครที่แบบอยากจะแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวเนี้ย แล้วก็มาถ่ายกับ prop นะคะ อันนี้แบบโอเคเลยแหละ แล้วก็ไม่ไกลนะคะ อันนี้จะอยู่แถวแบบท่าพระ ตรงข้ามเยื้องๆกับเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ อันนี้เอแคร์นะ อืม ผลไม้เขาสดอยู่นะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคาเฟ่สายมูที่โอมคาเฟ่แห่งนี้ค่ะ ก็อยู่ใกล้กับ บี ที เอส ตลาดพลูนะคะ หรือว่าใครอยากขับรถมาเนี่ยก็ขับมาได้นะ ที่นี่จะอยู่ที่ใต้คอนโดวิสตอมนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับเดอะมอลล์ท่าพระค่ะทุกคน เมนูอาหารเครื่องดื่มเขาก็ไม่แพงนะ ราคาแบบว่าไม่ถึงร้อยนะ อย่างกาแฟก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากชอบถ่ายรูปสวยๆ แต่งตัวแนวสไตล์แบบอินเดียแบบนี้ prop เยอะๆนะคะ แนะนำที่นี่เลยเพราะว่าเนี่ยชุดเขาสวยจริงนะทุกคน prop เพิบเขามีให้ มีคนมาช่วยเราแต่งตัวทุกอย่างเลยนะคะ ก็มาแต่ตัวพอ ผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็มาแต่งตัวได้ เพราะว่าชุดเขามีแบบมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะให้เลือกสรรนะคะอ่ะคลิปนี้เมเปิ้ลไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เมเปิ้ลเนี่ยไปรีวิวคาเฟ่ที่ไหนยังไงคอมเมนต์ได้นะคะทุกคน คลิปนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ